ถ้าถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บปั๊บราคาไม่เท่ากันฝั่งนี้แพงฝั่งนี้แพงกว่า หนักชิบหาย อ้วนน้ำเหงือก เก่าอะไรเนี่ยมือสอง ลองได้พี่ลองได้
มาดิ
ถามได้จ้า ถามได้จ้า
ถามได้จริงว่า
ถามได้จ้า
อย่างเย็นหรอ
ไอ้สัตว์
ถามได้จริงว่า
ถามได้จ้า
ถ้าถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ภาษาอังกฤษได้ป่ะ
ได้
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มี
อีเตอร์
รถ
มองทำไม
ควาย
Buffalo
แล้วลูกค้าที่มาซื้อของร้านมึงอะ พาวเฮ้ยเราหัวไอ้เนี่ย
เขาห่อตัว
พี่ทดสอบได้ป่ะ
ได้
เฮ้ยไม่ไม่โกรธนะ
ไม่โกรธหัว ไหล่ตูด
เอ้ย
หัวไหล่ตูด
เอ้ย
หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่ตูด
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
เป๊ะ
ชอบ
เร็วกว่านี้ผมก็ได้
จริงป่ะ
จริงลองหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
ลองดิ ผิดมึงผิด
ขออีกรอบขออีกรอบหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด หัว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 แดงหมดแล้วไอ้เวนพี่พี่เอาตัวไหนเนี่ย
ไม่ซื้อ
เอาไม่ซื้อแล้วพี่จะเข้ามาทำไมอ่ะ
มึงบอกว่าถามได้ แล้วมึงบอกกูหัวไวกูว่า ถามมึงแล้วมึงบอกมึงหัวไว วันนี้ไม่เงียบว่ะ น้อง มานี่ไม่แพงไม่แพงฮะเอาสวัสดีครับพี่
อืม มีกี่ตัว
ทั้งหมดสิบแปดตัวครับพี่
มีปลอกคอไหม
ปลอกคอต้องไปอีกร้านหนึ่งพี่ปลอกคอผู้หญิงอะนะ
อ๋อขาวสามเหรอดำเท่าไหร่ห้า
จำผมนี่ พี่แม่งรู้
เอาเอางี้เอางี้เอามาหมดเลย
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมใส่ถุงให้เลยนะโอเคครับ
เดี๋ยวเจ้าวาดเห็นไหมล่ะ เออระวังเราขึ้นรถเลยมีแมวไหมไม่มีหมาล้วนมาเอาหมาล้วนมาเลย
เอาไอสัตว์ขโมยหมาวัดที่ไหวช่วยจับไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งขโมยหมาวัด
ได้จ้า ใหม่เลย เข้ามาทำไมกูพูดก่อน ดูได้จ้า sale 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 หลายแสนตัวนี้หลายแสนตัวนี้แพงน่าจะซานฟรานซิสโกถูกแล้ว สวัสดีครับพี่อะไรดี
สวัสดีครับพี่
มีเงินซื้อป่ะเนี่ยเอาอะไรดีพี่
แบบนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
เก้าเก้าแต่งตัวไม่น่ามีตังค์
พี่ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
มีงานประมูลอย่าไปยุ่งเอาแล้วนี้เอาแล้วนี้ก่อนตัวหม้อซ่อหม้อ
อยากได้ตัวนู้น
นี่ไม่มีปัญญาหรอกนี่แพง
เฮ้ยพี่
เฮ้ย พอแล้ว แอคเก่งมึงเลย เลิกแอคให้มึงเลย เดี๋ยวแล้วเอาตัวนี้ไปด้วย ทางงดเศรษฐกิจหญิงก็ลำบากขายไม่ค่อยดีก็จะขายออนไลน์ด้วย สวัสดีจ้านี่ขายเสื้อนะขายสดกันเลยโอ้โหตัวนี้สองร้อยบาท ใครมีเหรียญบาทเอามาโชว์เหรียญบาทมาโชว์ตัวนี้สองร้อยเอาไปเลย ลูกค้าหน้าร้านไม่เข้าเลยเปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่
สวัสดีน้อง
ไม่เจอกันนานเลยใครน้องมึง ใส่ลายเสือด้วย
แฮ่
แฮ่มูตู้มึงเอามาดิ
ขำอะไร
เอาตัวไหนดีวันนี้ลดให้เลือกมาเลย ราคาไม่เท่ากันฝั่งนี้แพงฝั่งนี้แพงกว่า
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
ลองทาบดูลองทาบดูใส่ได้ไหมลองทาบดูก่อนเลยใส่ได้
เออ
แต่ที่ถ้าพี่เอาอีกตัวนี้ด้วยสองตัวหกร้อย
สองตัวเท่าไหร่นะ
inbox มา
ไอ้สัตว์
สองตัวหกร้อย
แล้วสามอ่ะ
สามตัวหกร้อยเหมือนกันอ่ะอ่ะผมให้สี่ตัวพันหนึ่ง
สี่ตัวพันหนึ่งอ่ะเอาตัวนี้แล้วกัน
สองร้อย
สองร้อย พี่มีแต่แบงค์พันว่ะ
ผมลูกคนเดียว
พี่ครับผมมีแต่แบงค์พัน
สองร้อยว่ามึงมีตังค์อยากอวดเงินกูกูก็มีแบงค์พัน
อ้าว
เจ้าคนขี้อวดหรอก
อ้าวได้ดิกูมีเหรียญ
เดี๋ยว
หาไม่เจออีกแล้ว
กูก็มีเหรียญ
อ้าวกูมีเป็นปึกเลย
เดี๋ยวก่อนกูนับก่อน
กูมีเป็นปึก
กูก็มีเป็นปึกเลยเดี๋ยว
มึงจะขายของทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สร้อยแบบมึงกูก็มีกูไปเล่นไพ่มีใครการ์ดทองเลยมึงมีเปล่าอ่ะให้ยืม
หยิบจากพื้นเอากูก็มี
กูก็มีไวเลสกูก็มี
ไอ้สัสเอ้ยมึงเล่นกับใครไม่รู้แล้วกูก็มี ไม่กูไปละไม่ซื้ออะไร ครับพี่
สวัสดีครับเอาอะไรดีวันนี้ มาบ่อย
วันนี้น่าจะซื้อให้หลาน จะไปเตะบอล
อืม
อยากได้เสื้อบอลสีแดง
อยากรู้แค่นั้นเสื้อบอลเหลือตัวนึงนี่ตัวนี้
เท่าไหร่พี่
อ่ากี่บาทดีวะเราไม่ได้นัดด้วยดิหกสิบไป
ผมใช้คนละครึ่งได้ไหม
อ่าได้ได้เราคนละครึ่งแล้วกัน
เออสีแดงนั่นแหละคนละครึ่ง
อ่าเดี๋ยวผมจัดการให้อ่ะ
ได้เสื้อแล้วไอ้หนูได้ได้เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้วันพรุ่งนี้ลูกพรุ่งนี้
ใส่ยังไงวะ เอาพี่เอาครึ่งไหน
ครึ่งไหนอะไรพี่
อ่ะ
เฮ้ย
อันนี้ครึ่งบนอันนี้ครึ่งล่างผมว่าครึ่งบนสวยกว่า ลองใส่ดู
ครึ่งอะไรของมึงเนี่ย
คนละครึ่งพี่คนละครึ่ง
คนละครึ่งของมึงคืออย่างนี้เหรอ อะไรวะเนี่ย
ลองได้นะ
ลองดิ <laughs> ลองก่อนได้เลยสวัสดีครับ เลอะนิดนึงพี่ตัวนี้มีไวเลสเปล่า
เฮ้ยนี่ไง
ลองได้พี่
ร้องได้จริงเหรอพี่
ลองได้พี่ ร้านผมอะได้ทุกตัว
ร้องได้ทุกตัวจริงอ่ะ
ลองได้
อันแน่นะไม่ใช่
แน่สิ ลองได้พี่
อ่ะจริงนะ
จริงสิ
อันแน่นะ
แน่สิ
ไอ้ยั่วนะ
อยู่สิ
ทำอวดดี
งั้นพี่ไป
เรื่องของมึงกู
เอาร้านกู ขายต่อ ลองได้ได้ทุกตัวแถวเนี้ยได้ทุกตัว
กูว่ามันไม่ใช่ละ
ลองได้นะ ตกใจแล้วนะ
เวอร์เหมือนกัน
ลองได้พี่
หาเรื่องแล้วเปล่าวะ
ลองได้พี่ ผมได้ทุกตัวอยู่แล้ว ลองได้
มาดิ
ร้านกูอ่ะขายไม่ดีเพราะลูกค้า เจอแต่ลูกค้าแบบเนี้ย ได้คุณมาไหม หนักชิบหาย อ้วนนะมึงอะ เก่าอะไรเนี่ยมือสอง แอะ แอะ เลือกเลยพี่ ไป ด้วย ไอ้เหี้ยนี่ใช้ได้นิ่งดี สวยงาม
เชี่ยแม่งโคตรร้อนเลย น้องขายเสื้อผ้าน้องไม่ร้อนบ้างเหรอ
ร้อนพี่ร้อนมากในช่วงนี้ผมให้เลย
นี่กูใส่ตัวนี้กูโดนเหยียบไหมเนี่ย
ทำไมครับพี่
ทางม้าลาย
ตัวนี้ผมเชียร์
เฮ้ย กลัวตัวนี้
อันนี้งานโชว์พี่ขายไม่ได้
พันหนึ่งไหม
ไม่ได้จริงงานโชว์พี่มัน
ห้าพัน
ไม่ได้จริงพี่
กูชอบเนี่ย
มันถอดยากพี่
หัวเราะลูกเกี่ยวดมไปใจ ห้าหมื่นนะ
ไม่ได้จริงพี่ ตัวอื่น
แสนแสนหนึ่ง
เอา
อ่ะเดี๋ยวกูลองกูลองใส่
ต้องแบบ
เนี่ยนะชอบเอาหุ่นไปแขวนแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์โปะโปะหุ่นไว้อะกันสกปรกแต่แม่งแบบเป็นลายอย่างเงี้ยนะ
อืม ลองดูก่อนไหมพี่
เกะกะ
สวยอยู่นะ
เกงเท่าไหร่น้อง
ถอดยากพี่เชื่อผมเถอะ
แสนนึงไหม
ขอบคุณมากพี่ฮะ
แสนนึงไหม
ไม่ได้พี่ปุ่นมันยกไม่ได้
สองแสนสาม
หนักจริง
สี่
หนักแล้ว มึงเนี่ยหนักหนักแล้ว
เอาเป็นเจ็ดเลย
ไม่ได้พี่มันถอดไม่ได้
เอาเป็นเจ็ดเลย ล้านหนึ่ง
เอ้า
ขายเถอะร้านนึงอ่ะกลับบ้านไปปิดร้าน
เกงใน
ร้านปิดแล้ว